หลายคนคงมองสัตว์เหล่านี้ว่าปลา แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ปลา แล้วมันคืออะไรกัน ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับปลากันก่อน ปลาเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลัง อยู่ในไฟลัมคอร์ดาตา หรือสัตว์มีแกนสันหลัง เป็นสัตว์เลือดเย็น หายใจด้วยเหงือก แล้วสัตว์สี่ชนิดนี้ล่ะ มันคือปลาหรือไม่ แล้วสัตว์สี่ชนิดนี้ทำไมถึงมันไม่ใช่ปลา วาฬและโลมาเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลัง อยู่ในไฟลัมเดียวกับปลา สิ่งที่วาฬและโลมาแตกต่างจากปลา คือ วาฬและโลมาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม เป็นสัตว์เลือดอุ่น หายใจด้วยปอด และออกลูกเป็นตัว ปลาส่วนใหญ่จะขยับหางไปทางซ้ายและขวา ส่วนวาฬและโลมาจะขยับหางขึ้นและลง เนื่องจากหายใจด้วยปอด จึงทำให้วาฬและโลมาต้องมาขึ้นหายใจเหนือผิวน้ำอยู่เสมอ ดังนั้นเราจึงไม่ควรเรียกสัตว์เหล่านี้ว่าปลาวาฬหรือปลาโลมา แต่เราควรเรียกว่าวาฬและโลมา สาเหตุที่หมึกแตกต่างจากปลา คือ หมึกจัดเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง อยู่ในไฟลัมมอลลัสกา หรือกลุ่มหอยและหมึกทะเล ดังนั้นเราจึงไม่ควรเรียกว่าปลาหมึก แต่ควรเรียกว่าหมึก นั่นเองครับ ดาวทะเลจัดเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง อยู่ในไฟลัมเอไคโนเดอร์มาตา หรือกลุ่มสัตว์ทะเลผิวขรุขระ โดยสัตว์ประเภทนี้จะมีลำตัวเป็นหนาม ขรุขระ หยาบ และแข็ง ที่สำคัญ กลุ่มสัตว์ประเภทนี้จะไม่มีหัว ดังนั้นเราจึงไม่ควรเรียกว่าปลาดาว แต่ควรเรียกว่าดาวทะเล หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับความรู้จากคลิปนี้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ